เล็งดีๆก็เหนียวไกลไปปั๊บเรียบร้อยอ่า ปั๊บยาพิษไปโอเคเก็บอยู่เก็บอยู่นะเก็บอยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ ที เอ็น Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ที่มีชื่อว่ามินิเกม Lucky Island อีกแล้วโอเคนะครับผมมาต่อกันแบบวิเลจนั่นเองเนาะโอ้โหเปิดมาได้น้ำเลยนะครับผมเป็นยังไงเนาะโอ้โหได้ยาอีกแล้วอ๋ออายะอายะอะไรนี่โอ้กระบองเพชรอายะมันแบบกระแทกกับไอ้บล็อกข้าวเมื่อกี้แบบมันแตกเลยผมโอ้ก็โชคดีไปครับผมโอเคขุดมาประมาณเสียนพอเนาะเพราะว่าข้าวนี่ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าผมว่าเอาเสียนพอนะครับแบบนี้เอออายะ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เฮ้ยอายะดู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 เป็นอันตรายนั่นลาวาลาวาไปหนึ่งอบอบออกก่อนออกก่อนอุ้ย มันไหม้เอ็นวิเลเจอร์หมดอายะโอ้โห เอาอะไรเนี่ยอย่างน้อท่านผู้ชมตายแล้วตายแล้วมันไหม้วิเลเจอร์หมดแล้วเนี่ยตายแล้วนะครับผมผมต้องแบบรีบๆดับลาวาก่อนไปหนึ่งอู้ตาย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  อายะอายะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แล้วผมขุดโอ้ย แล้วผมแบบวางไว้ทำไมเนี่ยอืม ผมต้องขุดออกโอเคอ่ะเอามือขุดนี่แหละอ่ะโอเคครับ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 โอเค ครับนะเออเป็นข้าวประมาณสองอันพอครับสำหรับมินิเกมนี้ไม่ต้องเอาอะไรมากเนาะเออประมาณนี้แหละ อ่าอันนี้ผมได้ขวานมาแล้วขวานบ้าเลยนะขั้วได้ขั้วแล้วผมโอเค อ่า ตรงนี้มีใครไปหรือยังโอมีแล้วไอ้ยะมา มันอัปเกรดแล้วครับเราอัปเกรดหรือยัง โอเคเอา pickaxe มานะครับผมนะเออ pickaxe กับอ่าพลั่วในแรงกว่ากัน โอเค pickaxe ครับ pickaxe มาประจำกันโอ้โห pickaxe คันนี้แรงเท่านี้เลยบอกว่า แรงเท่าแบบดาบอ่าขวานหินเลยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้เลยโอเคมาตรงกลางมีของอะไรดีๆไหม เฮ้ยท่านผู้ชมโอ้ยตกใจหมดผมก็นึกว่าจะได้อันนี้เนาะได้ไอ้สะพานน้ำแข็งไม่ได้เลยครับเป็นสะพานน้ำแข็งนะเฮ้ยอุปกรณ์การสร้างว่ะไอ้ยะมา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  อ่าส่งแต่ผมขอไป pickaxe ไปจับหน้าคนนี้ก่อนก็แล้วกันมันได้แบบของดีมันจะแบบเอาของดีไปก่อนผมไม่ได้นั่นนี่เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอาของดีมาแบ่งเลยเด้ไอ้ยะ นะครับผมมาปุ๊บโอเคเรียบร้อย อ่ะโอ้โหเกาะเกาะใช้ได้อยู่นั่นนี่แต่ว่าผมก็ไม่รอดสายตาผมไปดอก <laughs> เห็นไหมโอ้โหดาบ ไม่ใช่เล่นๆนะนี่เห็นไหม ดูครับเกาะผมแบบคุ้มค่ามากที่ครับที่มาเกาะมันโอเค อ่าเอาของไม่นี่เนาะอุ้ยแจ๋วแล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋วพอดี อ่ามีใครมีอีกไหมมีใครอีกไหมโอเคผมกระโดดไปก่อนนะผมปั๊บอื้อโอ้โหเกือบ ฝั่งนู้นโอเคมีคนอยู่มันจะไปกลางครับผมท่านผู้ชมครับผมก็จะไปกลางกันนะโอเค เดี๋ยวผมมีบล็อกไหมเนาะโอ้โห บล็อกกลบล็อกมากเลยเดี๋ยวผมขอไปกลางก่อนนะผมโอ้โหขุดบล็อกไปเรื่อยๆก็สนุกเหมือนกันเนี่ย <laughs> ว่าไอ้พวกนี้มันแบบรู้สึกว่ามันลื่นดีครับผมมันลื่นมือดีมันเป็น Efficiency เนาะเออ Efficiency ถ้าใครเล่น Minecraft แบบเอาชีวิตรอดก็เคยรู้ว่า Efficiency เป็น อ่าแบบไหนเนาะเออนั่นแหละอุ้ยอันนี้ได้มาพอดีครับบล็อกเอ้าตกไปไอ้ยา Efficiency แบบมีคุณสมบัติในการแบบขุดเร็วเนาะเออผมก็ชอบหลายนะตอนเล่นเอาชีวิตรอด ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเอาชีวิตรอดให้ดูก็อ่ากดไลค์เยอะนะผมหรือว่าคอมเมนต์บอกผมได้เนาะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะเออเพราะว่าผม เล่นแบบ อ่าที่ไม่ได้อัดคลิปนี่ผมได้แบบไปฆ่ามังกรด้วยเนาะผมก็เอาขิงท่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดีๆก็เหนียวไกลไปปั๊บเรียบร้อยอ่า ปั๊บยาพิษไปโอเคเก็บยุเก็บยุนั่นเก็บยุนั่นเจ็บยุนั่นเจ็บยุนั่นโอเคเลือดเหลือห้านะโอเคเรียบร้อย ไม่รอดมือผมไปดอกรอดผมไปนอกโอ้โหอันนั้น มันอยู่ข้างในครับมันอยู่ในหลุมอยู่บ่อโอเคมีมีใครไหมแถวนี้ อันตรายเนาะโอ้ยเกาะไอ้ยะ เกาะไม่ใช่เล่นๆนั่นปึ๊บป้าไป โอเคมาแล้วอุ้ยไอ้ยะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งสอง โอเคโอเคครับครับโอ้โหใช้ได้นั่นโอ้โหเอ้า ไอ้ยะ อะไรวะ ผมบวกไม่เก่งนะเท่ามันหรอก <laughs> โอ้ใครโหวต over โหวตเดี๋ยวเนี่ยผมไม่ชอบนะครับมันเป็นนี่ครับเห็นไหม over powered power power new mode <laughs> acting เสียงภาษาอังกฤษนะโอ้โหแกร่มากเลยโอเคนะ อีหยังเนาะเอ้ยอีหยังนี่ได้อะไรเนาะโอ้ โอ้ยจังสี่ก็ได้ตีจานอุ้ย มันขึ้นมาอย่างนี้เลยบอกอ่า ได้เลยเอ้ย โอ้ตกใจโอ้โห lucky block สี่ห้าเลยบอก มันอะไรจะขนาดนี้วะเฮ้ย automatic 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 bow ผมแบบยิงซอมบี้ก่อนนี่นี่ผมไม่เอาเกาะก็ได้วะเอาชีวิตตัวเองก่อน เออมันจะไปรอดอยู่แล้วนี่ เอาเดี๋ยวเอาซอมบี้ไปทิ้งถังขยะทิ้งก่อนโอเคเรียบร้อยกำจัดไปแล้ว เพราะว่าผมเอาซอมบี้ไปทิ้งก่อนเพราะว่าผมไม่มีดาบนะครับผม มันจะสู้ยังไงมือเปล่า กี่ล้านครั้งถึงจะอันนี้เนี่ยเออ <laughs> กี่ล้านครั้งถึงจะแบบชนะมันเออนั่นแหละท่านผู้ชมผมก็ต้องเอามันทิ้งไปก่อนเนาะโอเค อุ้ยไม่ได้ดาบเลยท่านผู้ชมโอเคไปฟาร์มตรงกลางก็ได้ เผื่อจะเผื่อจะได้เกาะดีๆนะเพราะว่ามันมีคนโหวต over โหวตมีคนที่เติมนั่นแหละครับผมเติม over โหวตนั่นแหละมันเป็น over โหวตมีของแบบดีๆเพิ่มขึ้นเห็นไหมถ้าเราแบบได้ก็จะได้บล็อกแบบดีๆ double เลยใช่ไหม เดี๋ยว เอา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  โดนเผาตายเฉยอู้ยอะไรวะโอเคผมมาต่อกัน map นี้เนาะ map อะไรนี่ map ลุ้นรันลุ้นโลไอยูไอเอ็นอาร์ว่าอะไรลูอินบอกลูอิสไม่รู้เหมือนกันนะผมเออนั่นแหละไม่เก่งอังกฤษเนาะเออ นะครับผมมาต่อกันแบบนี้เนี่ยแบบพูดง่ายก็คือ map เป็นอ่าเหมือนปราสาทราชวังอะไรตรงกลางเนาะเออแล้วก็มีแบบหอ แบบหอหอคอยอยู่ข้างๆเนาะเรียกว่าหอคอยหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วก็มีบล็อกเพชรตรงกลางนั่นเองครับผม ประมาณสี่จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดิห้าจุดตรงกลางด้วยเออมาครับสามทางหนึ่ง แบบนี้ครับเน้นย้ำก็คือให้แบบต้องมี pickaxe เหล็กโดยเฉพาะนั่นเองเออ ถ้าใครมี pickaxe เหล็กก่อนคนนั้นสุดยอดครับผม ได้แบบที่หนึ่งได้โดยง่ายเพราะว่าต้องไปขุดบล็อกอ่านี่ครับเดี๋ยวผมขอระเบิดมันได้ไหมวะ เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นไปข้างบนก่อนโอ้ ไม่ได้ครับท่านผู้ชมอ๋อ ระเบิดมันฝรั่งอันนี้มันไม่ระเบิดอ่า รู้สึกว่ามันจะไม่ระเบิดแบบเป็นบล็อกเนาะเออมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมันนะเป็นเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> ผมเนี่ยแหละจะเป็นบ้าโอ้ทำธนูระเบิดไอ้ยะเฮ้ย ธนูระเบิดได้ก็ดีนะผมท่านผู้ชมดูดูเราดูครับเห็นไหมเอ้า หายไปเลยไอ้ยะ ถ้าใครเล็งดีๆมันจะระเบิดอันนี้ได้เลยนะอ่าระเบิดบล็อกเหล็กได้เลยเห็นไหม เฮ้ยโอเคได้บล็อกเพชรนะครับผม เมื่อกี้เห็นเห็นเด้งอยู่สองบล็อกใช่ไหม ผมคิดว่านะโอเคไปเก็บมาก่อนเฮ้ยสองบล็อกว่ะท่านผู้ชมโอเคสองสองบล็อกแล้วสองบล็อกแล้ว อืม อ่าตรงกลางมีอีกไหมตรงกลางมีอีกไหม ตรงกลางเล็งดีก็เนี่ยไกลไป ตรงกลางได้ไหมได้อีกไหมนี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมที่รู้กลับฐานก่อนครับผมกลับฐานก่อนไม่มันจะไม่รอดเอานี่เออ <laughs> นั่นเองนะผมโอเคกลับฐานก่อนมันมันจะตายเอาตายห่านเป็ดไก่เอาโอเค เราก็ต้องอ่าฟาร์มก่อนนะผมเราเป็นสายฟาร์มโน่อื่นนี่เลยมา ฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อน โอเคผมกระซิบนิดนึงเพราะว่า ผมอันนี้เนาะ มันผมอัดคลิปตอนประมาณห้าทุ่มเออนั่นเอง นะเขานอนกันหมดแล้วผมก็นั่นเองอัดคลิปอยู่คนเดียวนะผมโอเคมา ผมตอนนี้ก่อหัวใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้ามีแบบเพชรอีกสักนิดผมหัวหัวขึ้นกว่านี้สิบเท่าแล้วผมเจ็ดสิบเท่า <laughs> เฮ้ยโอ้โหเกาะกากใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เกาะกากว่ะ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  ปึ๊บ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 ไอ้ยะ skill skill หมวกผมมันมันก็โหดอยู่นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยสลามเวนสลามเวนอะไรวะ ไอ้นั่นกลัวผมครับไอ้นั่นกลัวผมมันจะไม่รอดมือผมดอกจะรอดผมใช่ไหม เอาเห็นไหมครับผมทุกคนเรียบร้อยเรียบร้อยมันไม่รอดมันมันไม่รอดดอกไม่รอดดอกโอเค เดี๋ยวผมปายาพิษแสงนี้ก็แล้วกันนะผม หนึ่งสองปึ๊บ เอาปาใส่ตัวเองเลยไอ้ยะ ผมนี่ก็สลอนสลอนเลยร้อนจริงๆอุ้ยพอดีแหละครับผมผมได้หมวกกับมันแล้วโอเคมามามาเลยมาเลย อ่าโอเค เรียบร้อยตอนนี้กรอบฟูมากเลยครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนโอ้โหไอ้นั่นเกาะเกาะก็จะได้อยู่ ปึ๊บเดี๋ยวไปก็ไปโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าผมกระโดดไปได้ไหมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเอาบล็อกบล็อกมาก่อนอันอันตรายสูงนะ เออ โอเคโอเคมาครับมามาแล้วมาแล้ว อ่ะใส่เกาะพอดีผมก็ใส่ใส่มันเลยกัน มันใส่เกาะแล้วผมใส่หน้ามันนะผม <laughs> โอ้โหมา เอาไงดีนี่มันมีสองสองตัวมันจะมาแอบลอยหลังผมไหมนี่ ไอ้ยะ ไอ้นี่มันแอบลอยหลังผมแน่เลยไอ้ที่มันวิ่งไปเมื่อกี้กำจัดนี้ก่อน เอ้าใครยิงมา ไอ้นั่นอีกแล้วมันจะมาแอบลอยหลังผมแน่เลย แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์มาเรียบร้อย อ่า ถ้ากำจัดไอ้นี่ไปนี่สุดยอดแล้วผม เลยอีกประมาณโอ้เดี๋ยวผมยิงอันนี้ก่อนดีกว่ามันขวางโลกเหลือเกินอ่าโอเคยิงไปแล้วเหลืออยู่สองบล็อกนะโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้ยอย่าว่ากะฆ่าก่อนขอเพชรได้ได้นี่ ส ผมแบบจะยกมือให้มันเลยนะเมื่อกี้ มันเกือบฆ่าผมได้ครับผมผมเสียให้มันเมื่อกี้โอ้โหแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะผมได้ได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวหิวไปหนึ่ง มาหิวไปหนึ่งหิวแล้ว โอเคเหลืออยู่กี่คนเหลืออีกสองคนนะผม อ่าก่อนไหนวะก่อนไหน นี่นี่ก่อนก่อนนี้ครับก่อนนี้โอ้ก่อกาอยู่นี่ก่อกาอยู่ก่อกาอยู่ โอเควิ่งมา วิ่งมาก่อนเผื่อเผื่อมันจะมีคนโอเคไม่มีไม่มีสวยครับสวย ต่อไปครับเตยต่อไปเลยแล้วก็เอาบล็อกมานิดนึงบล็อกนิดนึง อ่า เล็งดีๆก็เหนียวไกลไปปั๊บโอเคโดนอยู่นั่นโดนอยู่เจ็บอยู่นั่นเจ็บอยู่โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยมาครับตอนนี้ท่านผู้ชมผมกำลังตื่นเต้นกับการได้ที่หนึ่งนะเออ <laughs> โอเคมามามาเป็นยังไงตาตานี้ตานี้ของขึ้นของขึ้น อ่าถ้าแบบลุ้นรอลุ้นครับผมคนสุดท้ายมันเป็นยังไง ผมคิดว่าเกาะน่าจะกากนะเออผมเล่นมาหลายๆตาแล้วเออนี่เนี่ยโอ้มันซุ่มอยู่ใต้ฐานว่ะท่านผู้ชมไอ้ยะ เดี๋ยวเกาะอ่าเพชรตรงกลางก็ยังไม่ได้แบบขุดออกไปผมคิดว่าน่าเกาะกลางเออท่านผู้ชมว่าเหมือนผมไหม ผมก็ว่าเหมือนเหมือนกันนะเออนั่นแหละโอเคแรงดีๆแล้วก็เหนียวไกลใกล้ปาบโดนอยู่นั่นโดนอยู่ หนึ่งสองเรียบร้อยอ่าโอเคนะผมชนะพอดีนะผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ